สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์พี่น้องยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วนะครับ ที่ชัยภูมิครับ เดินทางมาจากโนนนารายณ์สุรินทร์ มาฮอดบ้านแจ้งพอดีนะครับ เพิ่งมาถึงบ้าน มาเปลี่ยนเอารถเอาลานะครับ เพื่อจะไปงานนี่ รถเฮ็ดเสร็จมาแล้วครับ หลังจากที่ประตูเปิดบ่ได้ตอนนั้น ตอนนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับ เปิดได้ปกติแล้ว นี่ก็รถทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ฝากพี่น้องครับ ลำเพลินโชว์ปิดฤดูกาล 31 นะครับ พฤษภาคมนี้นะครับ ฝากพี่น้องนำครับ อยู่สนามฟุตบอลนะครับ อยู่ในโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับ ปิดฤดูกาล พี่น้องบ่สามารถเดินทางมาได้ก็เข้ากลุ่มปิดได้ครับ 139 บาท ทักไปที่นะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
มันก็ตื่นแต่เช้าแท้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ รถลำโพง เหลี่ยมโมงๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ็ดอิหยังกินกัน อ๋อ อยู่นี่จักคนล่ะ อยู่สี่คน ทีมงานลำเพลินโชว์ ไปตั้งเวทีเมื่อไหร่ก็ 30 เจ้ะ อ๋อ ครับ แม่น ไปเบิ่งความเรียบร้อย เบิ่งความพร้อมอยู่นั่นเนาะ ครับ
แต่ก็ว่าสิได้ลงกรุงเทพฯ ไปเอารถมาจอดที่
ครับ เพิ่นพายุเข้าเพิ่นยกเลิกติ ครับ เอา สู้กันไปตัวทีมงานเฮา ครับ
ปีหน้าค่อยว่ากันครับ
ครับ เอา ปีหน้าพี่น้องจ้างไว้หลายอยู่ดอก นี่รถมาถึงบ้านแล้วครับ สาวน้อยปิดวงกัน โอ้ย รถก็อีเต็มบ้านแล้วครับพี่น้องวันนี้ รถลำโพง รถไฟ รถเครื่องปั่นไฟ รถบัสนะครับ ก็เอามาดูแลนะครับ ซ่อมบำรุง เพื่อจะลุยงานในฤดูกาลต่อไป ฝากพี่น้องติดตามทั้งสองวงครับ ส่วนโรงงานนี่กำลังรื้อนะครับ อันนี้ก็ยีลื้อออก ประตูลื้อออกไปใส่บ้านพุ่นให้เบิดนะครับ โครงการกับเสาหน้าบ้าน อันนี้ก็ยี่เอาออกนะครับ เอาออก ย้ายเสาไปพี้ก็เพื่อยี่ให้รถเข้าไปจอดได้นะครับ ทุกล็อก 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 นี่พาไปเบิ่งสถานที่โรงงานใหม่ครับ ก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วน เป็นระบบระเบียบ ผ้าก็เฮ็ดอยู่หลังพุ่นให้เบิดนะครับ ตอนนี้ผ้าใหม่สต็อกแน่นๆ เลยครับ ผู้ใดสนใจเสื้อครับ ก็โทรหาแม่เพิ่นได้ครับ 0973249365 นะครับ แขนสั้นแขนยาว คอกลมคอวี ผ้ากันเปื้อนนะครับ นี่นะครับ ก็สกรีน นี่ครับ โทรหรือแอดไลน์แม่เพิ่นได้เลยนะครับ 0973249365 นี่ก็เป็นรถสังกะสีนะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่โนนนารายณ์พุ้นแหละครับ อยู่งานเมื่อคืนนี่แหละนะครับ สองชุดสามชุดแล้วพ่อแต้มเฮ็ดไว้ บริการพี่น้อง ครบวงจร ตอนนี้บ่ได้เป็นสัดเป็นส่วนก็ฮกแน่พี่น้องครับ โต๊ะตัดผ้าก็ย้ายมาอยู่นำกันพี้ ช่างสกรีน ช่างตัด อยู่นำกันนี่ครับ เฮ็ดประตูเลื่อน เทพื้นมาจังได๋ก็อีทาสีเคลือบเงาพื้นนะครับ โอ้ สวยงามเลยครับ ฝากพี่น้องครับ 17 กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วครับ ถ่ายคลิปนี้แล้วก็อีไปนอนพักผ่อนจักหน่อย ขับรถมาแจ้งคาตาเลยครับ ยัง เด็กน้อยตื่นแล้วติพ่อ โอ้
แม่ว่าสิให้เอารถไปจอดหลังบ้าน แล้วเอาหินมาใส่
อ่ะ อ่า
เอาหินมาใส่แล้วได้เอารถไปจอดหลังบ้านได้
ปิดฤดูกาลนี่ก็รถอีหลายคันแล้วเนาะ
หม้องนี้ก็สิเอาไว้เก็บ ตู้ลำโพงเก็บ
อะไรเช็ครถเช็คหยังอยู่นี่
ของ หม้องนี้มันแคบแล้ว เบิ่งดู อุ๊ย
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ บวชนะ
น้องหายไข้ไหม
ตื่นแล้ว ไอทีกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียน โอ้ใหญ่เติบเลยเนาะเฮ็ดแล้วเนาะ เอาของเอาหยังออกแล้วกว้างเติบ
ฝั่งนี้ก็สิเอาไว้ผ้า ฝั่งนี้เอาไว้ผ้าเอาไว้เสื่อที่เสร็จแล้วฝั่งพุ่นเอาไว้ผ้าปูม้วน
อ่า
ผ้าปูม้วนที่ เบิ่ง
อิหยัง
อุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้
วิ่งท้ายเรียบให้ติ <laughs>
ตอนฝนตกบ่มีแนวเฮ็ดเอิ้นมันเราไปเฮ็ดเล็บแหม
อ่า ป้าเฮาได้ไปนอนจักหน่อย
ส่งไอพีก่อน
เอา
คิ้วเป็นไข่
อีกิ้ว
ไปไหมเนี่ยไปโรงเรียนไหมเนี่ย
สวัสดีคร
ฉันไปไหวับ่
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวยังหอนอยู่เลยตั้งแต่มือไป
เกษตรสมบูรณ์
เออ
ตัวยังลุมอยู่เลย
กลับมาแล้วไข้เลยไปกับแม่มือเดียว
ยังไอเอสลิดกำลังที่อยู่นั่นน่ะกำลังไอกำลังไอขว
อืม
กำลังไอเตีย นั่นอิ่มแล้วเหรอเนี่ยตื่นขึ้นต้องกินน้ำหมด เรื่องปวด
หน้าแหลมอีกแล้ว
อืม กินได้กินเขาได้เพิ่งกินเขาได้หลายวันเนี่ย
หน้าเริ่มอีกแล้ว เพื่อนๆก็เป็นไข้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ฮะ เฮ้ย ไปกับใคร
เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้
ไปกับใคร
อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ